อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ เวลาเรามาเราก็จะมาด้านหลังของร้านกาแฟ แล้วก็จะเดินอ้อมไปข้างๆนะคะ เพื่อที่จะไป ดื่มกาแฟข้างในนะคะ สวัสดีค่ะ มโน Channel 88 นะคะ วันนี้ เรามาเริ่มต้นที่ร้านไอศครีม เก่าแก่ของจังหวัดเฮโนล่านะคะ ที่เนี่ยอร่อยมาก แล้วก็เป็นสูตรโบราณของเขาด้วย แล้วจะพามาชมรอบๆของร้านกาแฟร้านนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ร้านกาแฟแห่งนี้นะคะก็ จะมีคนเข้าออกอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็เป็นร้านกาแฟที่อยู่บนเนิน แล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์รอบๆเมืองได้นะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็ ไอศครีมที่นี่ก็อร่อยด้วยค่ะ แล้วก็ ให้เดิน ดูเข้าไปใกล้ๆ มันก็จะมีผู้คน นั่งดื่มกาแฟกันมีทั้งข้างในและข้างนอกนะคะ ตอนนี้มโนรีบมาตอนเช้าเพื่อที่ว่าจะได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ก่อน ที่นี่เป็นโบสถ์ ถ้ามาเฮโนล่าก็ต้องมาเจอโบสถ์นะคะ ประเทศฟินแลนด์เขาเป็นประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์ค่ะ อันนี้เป็นโบสถ์ที่ใช้ในทำพิธีการแต่งงานหรือ ไว้สวดมนต์ในวันอาทิตย์นะคะ เขาก็จะมีการสวดมนต์มีการร้องเพลง ตามแบบฉบับของศาสนาคริสต์ ที่นี่ก็จะ ชาว ฟินแลนด์เนี่ยหรือ คนในเฮโนล่าเอง หรือคนในนอกเฮโนล่าเนี่ยเขาจะนิยมมาถ่าย พรีเวดดิ้งที่นี่ กันเยอะมากค่ะ ที่นี่จะสวยมากข้างในจะสวย อันนี้คือเขาไม่ได้เปิดทำการ เขาจะเปิดทำการเฉพาะมีกิจกรรมต่างๆ มีการพิธีการแต่งงานหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เขาก็จะมาทำพิธีการข้างใน นี่คือบริเวณ รอบๆของ โบสถ์ที่นี่นะคะ อันนี้จะติดกับริมถนนใหญ่เลยค่ะ ร่มรื่นมากที่นี่ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ หอชมวิวข้างบนนะคะ ที่เรา ดูคลิป ก่อนหน้านี้นะคะ เราจะขึ้นไปข้างบน ชั้น 7 ก็จะชมวิวรอบเมืองค่ะ ก็จะอยู่ ใกล้ๆเคียงกันไม่ไกลกันมากนะ ตรงด้านหน้านี้จะเป็น ท่าเรือค่ะสำหรับ ใช้ นั่งดื่มกาแฟหรือแบบล่องเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่เขาจะมีจัดโซนสำหรับ ว่ายน้ำด้วยเป็น ว่ายน้ำกลางแจ้ง ช่วงเช้าๆก็จะมี คนออกมาเดินชมวิวเยอะ อันนี้คือเป็นวันทำงาน ก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยคน ก็จะเยอะ จะมองเห็นว่ามีร้านอาหารตรงสีขาวนะคะข้างหน้า เดี๋ยว ไปให้ใกล้กว่านี้นิดนึง ตรงนู้นค่ะ ก็ ชื่อร้านอาหาร คาสิโนรีสอร์ทเขาก็จะมีขายอาหารแล้วก็จะมีการ ดื่มขายเครื่องดื่มขายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเหมือนกัน แล้วก็เขาก็จะมีคอนเสิร์ตมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะยังมีคอนเสิร์ตจัดไหม แต่ก็เตรียมสถานที่ไว้ แล้วก็มาใกล้ๆร้านอาหารแล้ว ก็จะมีเรือจอดเต็มไปหมดค่ะ ตรงนี้ก็ เห็นไหมคะ มีร้านอาหาร เขาก็ จะขายกาแฟ ที่นี่ร้านกาแฟจะเยอะมาก ร้าน ไม่รู้ว่าเขา ซ่อมแซมอะไรไม่ทราบนะคะ ก็ เห็นซ่อมแซมมาตั้งแต่หน้าหนาวละ ตรงนี้ค่ะ เป็นร้านอาหาร สำหรับนั่งดื่มด้วย เป็นร้านอาหารด้วย แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นร้านกาแฟ สำหรับเรือมาจอด แล้วก็มาดื่มกาแฟกัน ที่นี่ก็จะมี ท่าเรือสำหรับเติมน้ำมันด้วยค่ะ ตรงนู้นเห็นไหมคะ ป้อมสีแดงๆ อันนั้นสำหรับไว้เติมน้ำมัน แล้วก็ ข้างหน้าเนี้ย ที่มโนจะพาไปเนี่ย จะอยู่ฝั่ง ด้านซ้ายมือของมโนนะคะ จะเป็นที่ เป็นเขตในเมืองที่เขาใช้สำหรับ ว่ายน้ำอะค่ะ ไม่แน่ใจว่ามโนจะเข้าไปถ่ายได้ไหม เพราะว่ามันมีคนเข้าไปใช้บริการแล้ว อันนี้ก็จะเป็น โซนที่สำหรับ ว่ายน้ำอาบแดดอย่างเงี้ย มโนไม่สามารถเข้าไปถ่ายข้างในได้นะคะ เพราะว่า มีคนใช้บริการแล้ว แล้วก็จะเป็นเห็นด้านนอก เดี๋ยวจะไปถ่ายบริเวณรอบๆค่ะ มีตรงที่กระโดดน้ำ มี คนอาบน้ำ มีคนอาบแดดเต็มไปหมด จริงๆจะคึกคักมากถ้า ไม่มีโคโรนานะคะ คนก็จะมาเยอะ ขณะนี้ช่วงเช้าๆก็ยังจะไม่เยอะเท่าไหร่ มโนเลยเลือกที่จะมาถ่ายช่วงเช้า แล้วก็ที่นี่ก็จะมีร้านกาแฟเป็นพื้นที่กิจกรรม ของจังหวัดนะคะ แล้วก็จะมีสวนสนุก ของเด็กๆ ก็จะมีเขตที่ ว่ายน้ำ ตรงนี้ก็สามารถเล่นวอลเลย์บอลชายหาดได้ ก็จะมีผู้ดูแล แล้วก็ตรงข้างหน้าเนี้ยก็จะมีที่อาบน้ำให้ มีที่ซาวน่าให้ ก็จะประมาณนี้ ให้ดูมากไม่ได้เพราะมีคนเริ่มใช้บริการแล้ว เดี๋ยวเราไปดู แปลงผักของ ในเมืองที่เขาให้คนที่ สนใจที่อยากจะปลูกผักกันไปดูกันค่ะ มโนมาถึงสวนที่ เขาให้เช่าพื้นที่ที่ ทำสวนนะคะ เป็นพื้นที่ที่ไม่ใหญ่ เขาก็จะมีเป็นล็อกๆให้ แล้วก็ถ้าเราอยากปลูกผักทำสวนเนี่ยเราก็ไป ยื่นขอ ในอำเภอหรือเขตนั้นๆ ไปแจ้งเขาว่าเราอยากปลูกผักเนี่ยเขาก็จะดูว่ามีพื้นที่ให้ไหม เราก็มาเช่าแปลงผักอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นงานอดิเรกค่ะสำหรับคนที่นี่ เป็นกิจกรรมที่ทำฤดูร้อนสำหรับคนที่ ว่างงานหรือเกษียณแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่เกษียณแต่ชอบทำก็ มาเช่าพื้นที่ที่นี่ เห็นไหมคะ แล้วก็ จะอยู่ใกล้กับ ทะเลสาบ ก็จะมี น้ำอยู่ใกล้ๆรถผักอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมฤดูร้อนของที่นี่ค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆนี้เขาก็จะมีที่ ส่วนรวมที่สามารถที่เราจะ มาก่อไฟ ย่าง ไส้กรอกหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะ อันนี้เป็นที่ส่วนรวม ใครๆก็มาใช้บริการได้แล้วก็ทำความสะอาดด้วย ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำ ก็จะเห็น วิวแม่น้ำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็น บริเวณชุมชน ค่ะเราก็จะมองเห็นวิวต่างๆ ที่นี่ฤดูร้อนจะสวยงาม วิวทิวทัศน์ธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ สังเกตดูว่า บ้านเมืองของเขาจะเหมือนแบบ มันเป็นเนินเขาค่ะเราอยู่กับเนินเขาอะไรอย่างเงี้ย สังเกตเห็นได้ชัด ก็จะเป็นเนิน พื้นที่ไม่ได้ราบเรียบเป็นเนินอยู่ตามเนินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ เมืองเฮโนล่านะคะ อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่ง อันนี้คือบริเวณรอบๆ ไม่ห่างไกลจาก ในเมืองสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น เมืองข้างนอก ก็จะมี หลายๆอย่างน่าสนใจค่ะที่นี่ ส่วนข้างล่างเนี้ย ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่ซักพรมสมัยก่อน เขาจะใช้ซักพรม ในฤดูร้อน แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วค่ะ เขาจะมี ร้านที่รับจ้างซักพรมโดยตรง เราก็ไม่ต้องทำเอง วันนี้มโนต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มโนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ